วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนะครับ เพราะว่าผมมาอยู่ที่บริษัท Create Telecom ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะฮะ ซึ่งนำเอาระบบสื่อสารแบบครบวงจรเข้ามาใช้ร่วมกับรูปแบบการทำงานในออฟฟิศทำให้การดำเนินธุรกิจเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโซลูชันดังกล่าวนี้จะช่วยให้พนักงานและธุรกิจก้าวไปพร้อมๆกันได้ยังไงครับ
Createlcom เนี่ยดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับระบบสื่อสาร ตัว ยู ซี ห้าสองศูนย์ เนี่ยสามารถเอา solution อื่นมา add on top เพื่อให้เกิด benefits ตัว fax server เองเนี่ย user ทุกคนเขาก็จะสามารถ fax in fax out จากหน้าจอของตัวเองได้เลย ตัว voice recorder สำหรับ call center หรือสำหรับองค์กรทั่ว ๆ ไปเนี่ยมีประโยชน์มาก เราสามารถเปิดให้เขาฟัง conversation ที่ดีๆ เพื่อที่เขาจะได้เอามาปรับปรุงในการพูดคุยกับลูกค้า ที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นวัฒนธรรมแบบ mobility มาก พี่ตาเดินเข้ามาเนี่ยโทรศัพท์ ring ที่ห้องพี่ตาโทรศัพท์ก็มา ring ที่มือถือพี่ตาได้ทันทีเลย ทุกคนเวลาเข้าห้องประชุมถือโน้ตบุ๊กเข้ามา เวลาจะออกไปที่ทำงานโต๊ะนี้ไม่ว่างก็ไปนั่งโต๊ะนู้นได้ มันก็จะตอบโจทย์พี่ตามากในเรื่องของ wireless อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ ไอ พี camera อย่างเงี้ยในบางวันที่พี่ตาห่างจากลูกสัก เจ็ดแปด ชั่วโมง พี่ตาจะคิดถึงเขาพี่ตาจะ on ไอ พี camera พี่ตาก็จะเห็นลูกเมื่อนั่งทำการบ้านอยู่ ก็เลยมองว่าน่าจะมาเอามา apply ใช้ในส่วนของไซส์ของเรา ถ้าเราจะขยายธุรกิจเนี่ยเราไม่อยากมีพนักงานเป็นร้อย เพราะฉะนั้นเราก็เลย partnership เวลาเขาเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยเขาก็ wireless มันเป็น box เล็กๆก็จริง แต่มันทำอะไรได้หมด และดูแลง่าย พี่ตาว่าน่าจะตอบโจทย์ได้เยอะ
เอาละฮะก็คงได้ทราบถึงข้อดีของโซลูชันระบบสื่อสารแบบครบวงจรที่นำมาใช้ในองค์กรอย่างที่คุณรุ่งฟ้าได้บอกไปแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะต้องลองถามตัวเองดูนะครับว่าถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในออฟฟิศของคุณแล้วหรือยัง กับเทคโนโลยีที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมและ Welcome to the Human Network หมดเวลาลงแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ